อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เย้วันนี้พี่พี่พีเอ็มเขาลานะเออไม่มีวันเช้าเออตะวายเลย <laughs> แต่ว่ากูตื่นสายอยู่ดินะไม่เป็นไรตอนนี้เกือบจะสิบโมงแล้วกำลังจะออกไปหาอะไรกินแต่ว่าเหมือนเพื่อนมีเรื่องวุ่นวายตั้งแต่ตอนเช้าเลยเรื่องเน็ตที่ห้องหูอะไรก็ไม่รู้เสียงดังแล้วกูก็ตื่นมากูตื่นมาวูบหนึ่งแล้วกูก็วูบหลับไปต่อแล้วตอนนี้ล้างหน้าแปรงฟันนะตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรกินกันดีคิดถึงคิดถึงบะหมี่บะหมี่ชายสีมีเกี๊ยว <laughs> แต่ว่าไม่ใช่กินชายสีมีเกี๊ยวยังไม่รู้เหมือนกันคือเพื่อนอุบกูความลับอ่ะเพื่อนอุบไว้ไม่ยอมบอกกูว่าเราจะไปไหนแต่ว่าเนี่ยเราจะเช็คเอาท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็วันนี้ก็คงกลับกรุงเทพนะชิวๆของกูก็คือตัวงานก็คือมี deploy งานเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะช่วงไหนถ้าแบบช่วงร้านกาแฟจอดลงจอดรถอะไรเงี้ยก็หยิบคอมขึ้นมา deploy สักหนึ่งดอกก็น่าจะโอเคนะประมาณนี้คิดว่าคร่าวๆแต่ว่าสรุปเราจะไปกินอะไรกันเนี่ย
นี่ไงส่งไปให้แล้ว
เขาถ่ายอยู่หรือเปล่าแล้วมันจะ interrupt ที่ถ่ายหรือเปล่า
จริงๆจริงๆว่าส่งไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนหลับหรือยังไปไหนอะบอกเล่าเก้าสิบ
ก็หยุดก่อนเขาไม่รู้ก็ไม่หายที่ร้านเขาจะงงแง
อันนี้คือสภาพของคนเป็นเมนนะและหิวนะคุณห้ามล้อเล่นกับสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าแฟนที่เป็นเมนและ หิวคุณเข้าใจไหมคุณไม่สามารถที่คุณจะแบบอย่าอย่าทำอย่างนั้นเข้าใจไหมไปเริ่มต้นวันอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ เราไปกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นร้านอาเท้านะซึ่งร้านอาเท้าเนี่ยเขาขายหลายอย่างมากมีอะไรนะข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่ข้าว
หมูแดงหมูกรอบ
เออหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ข้าวที่เพลินกินคืออะไรนะ
ข้าวมันปู
ข้าวมันปูคือมันไม่ใช่มันปูส้มๆนะแต่มันหมายถึงข้าวมันที่ใส่ในข้าวมันไก่กับปูที่โปะลงมาเลยซึ่งรสชาติอะแม่งรสชาติกูโคตรอาม่ากูเลยอะคือแบบคิดถึงอาม่าเลยคืออาม่าชอบทำอะไรแบบนี้ให้กินมันมันไม่ใช่เมนูนี้นะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เมนูนี้แต่ว่ากลิ่นหรือแบบองค์ประกอบโดยรวมไว้มันจะประมาณเนี้ยกินเข้าไปแล้วมันจะมีความรู้สึกประมาณเนี้ยซึ่งว้าวมากคือทำให้กินกินแล้วนึกถึงอาม่าแบบน้ำตาจะไหลออกมาเลย
แล้วราคาแบบ สี่สิบห้าสิบหกสิบ
โอ้โห สี่สิบมาหลายปีแล้วครับนี่ แล้วก็อร่อยมาห้าสิบปีตอนแรกเพลินเพลินแซวว่าอร่อยมาห้าสิบปีมันจะไม่อร่อยวันนี้ป่าวะแต่มันก็อร่อยอยู่นะเออถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ราคาคือดีมากเนี่ยเรากินสามสี่อย่างรวมขนมจีบอะไรด้วยร้อยเก้าสิบกูแบบเพี้ยราคาดีจริงแล้วเราก็เลยมาต่อที่ร้านกาแฟร้านสัญญานะในใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เราเคยมากินนครสวรรค์นะเออกาแฟโอเคเพลินบอกว่าได้รสอะไรนะเมื่อกี้
มันเผ็ดๆอ่ะ
เออเป็นกาแฟที่ติดเผ็ดๆนิดนึงอันนี้แบบ House Blend เพราะว่าเราเข้าไปถึงเราก็สั่งอเมริกาโน่เลยเขาก็เอาน่าจะเอา House Blend มาให้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหอชมเมืองต่อกาแฟโอเคนะแต่ว่ามันติดนิดนึงไงเพราะว่าเมื่อวานเรากินออมเนียมาแล้วเข้าใจปะ
ก็ด้วย
กากาแฟที่มันแบบเพี้ยอะไรวะเนี่ยคือในหัวปาล์มนะตอนที่จิบจิบครั้งแรกอะเฮียมันก็กาแฟดีนะแต่มันกูไม่น่ากินออมเนียเลยวะออมเนียแม่งแบบยกระดับมาตรฐานขึ้นไปแบบคนละโลกเลยแต่ว่าไม่เป็นไรคือแต่ว่ากาแฟเขาดีนะกาแฟเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าสมมติว่ากูไม่เคยกินออมเนียมาก่อนอันเนี้ยคือกาแฟที่ดีที่แบบโอเควันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็เริ่มต่อกันไปนะประมาณนี้ไปเดี๋ยวลองไปดูหอชมเมืองถ้าได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นก็รอดูกันโอเคอืม
มาลองกินขนมครกกรอบเจ้าเด็ดของดีของดังนครสวรรค์ขนมครกยายต้อยกันนะอ่ามันเหมือนขนมอะไรมันไม่เหมือนขนมครก authentic อะ
เหรออันนี้แนวใหม่ปะ
ตรงเนี้ยไอ้ขาวๆมันเป็นเหมือนครีมมะพร้าวอะ
อ่า
แล้วไอ้แป้งอะแป้งเหมือนขนมโตเกียว
เหรอ
อืมขนมโตเกียวกินเหมือนขนมโตเกียวที่ใส่แยมใส่ไส้แบบไส้มะพร้าวอะ
อืม อืม
อืม
ไม่ต้องต่อคิวด้วยนะ
อืม
ดีนะ
ค่ะ
ตอนแรกเพลินคิดว่าต้องต่อคิว
ค่ะ
อืมแล้วอีกอันหนึ่งชิมอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้ไส้อะไร
ชาไทย
ชาไทยมีชาไทยกับมะพร้าวเหรอ
คือวิธีการทำอะคือเขาทำไอ้ตัวเรือถ้วยเนี้ยเอาไว้
อ่า
แล้วเขาค่อยมาบีบเราจะเอาไส้อะไรเขาก็บีบใส่มา
แล้วเขามีกี่ไส้
สองค่ะ
ก็คืออันนี้ทั้งหมด
อืม
สองอันทำไมไม่เอากล่องเดียวแล้วผสมกันมา
เพื่ออร่อย
แล้วอร่อยไหม
เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน
โอ้ยแสดงว่าไม่โอ้ยลิ้นลิ้นคุณมันมิชลินแล้วอะดิเนี่ยหกเลอะเทอะไปหมด
อืมเดี๋ยวพอก่อนให้ปาล์มกินบ้าง
ดีนิ้ว วาร์ปกันมาเจออีกทีก็ห้องเพลินเลยนะ สรุปก็คือขับรถกลับยิงยาวมาจากนครสวรรค์นะโหเหนื่อยมาก แต่ว่าก็รีวิวไอ้ขนมเบื้องอันนั้นก็คือถือว่าเฮ้ยอร่อยว่ะแม่งแม่งเจ๋งว่ะกูรู้สึกว่า เจ๋งเจ๋งคือแต่ว่าเพลินบอกว่ายายเขาดึงไปนะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าดึงเพราะว่าดังขึ้นมาหรือว่าดึงเพราะว่าคนเอาสูตรมาทำแล้วมันแบบคนขายเยอะอันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละก็คือถือว่าเป็นขนมเบื้องที่เจ๋งคือลองลองปาล์ม recommend เลยก็คืออยู่ในปาล์ม recommend ยังไม่ถึงขั้นสวาปาล์มการันตีนะก็คือใครไปนครสวรรค์ก็คือแวะกันไปได้แล้วก็หลังจากนั้นก็คือกลับมายิงยาวลงกลับมากะว่าเออเบี้ยใบหลายทางก็คงชาร์จได้ไอ้ยี่ไปมาเฮ้ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต่อคิวปุ๊บอ่ะไปต่อแม่งเครื่องชาร์จเสียเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆคือแบบไอ้เหี้ยกูงงมากกู กูไม่เคยเห็นเส้นนี้เครื่องชาร์จจะเสียกูเข้าประมาณห้าหกปั๊มกูเลยจะเชื่อกูก็เลยอ่ะงั้นช่างมันไปกับเพลินไปอ่างทองเลยยิงยาวจากนครสวรรค์เข้าอ่างทองตอนแรกกะว่าเออชาร์จแบบข้างทางอะไรเงี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆไปดูนู่นดูนี่ที่ไหนได้ก็คือได้ยิงยาวเลยไปอ่างทองนะเพราะว่าเสียเวลาแวะไปหลายที่เกิน งงวันนี้งงมากไม่รู้ปั๊มมันเป็นอะไรแบบเสียแบบเสียแบบเยอะแยะอีเด็กซ่าทุกทุกแบรนด์เลยดีกว่าอีเด็กซ่าปตทอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอาเลเว่เลเว่ยังโอเคแต่ว่าเออมันมีคนชาร์จอะไรอย่างเงี้ยต้องรอกูก็ขี้เกียจรอด้วยสายกูกูก็ออกเนี่ยขับเหมือนขับปกติแต่ว่านั่นแหละครับก็อ่างทองแล้วก็ข้าวเย็นกินร้านข้าวต้มบางปะกงแต่ว่ามึงไม่ต้องตกใจข้าวต้มบางปะกงไม่ได้อยู่ฉะเชิงเทราอยู่ที่อ่างทองนะอยู่ในตัวเมืองอ่างทองหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเมืองหรือเปล่าแต่ว่าที่อร่อยจัดคือสมมุติว่ามึงสั่งหมึกผัดผงกะหรี่มึงคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงมันเป็นแบบนั้นเลยเว้ยแม่งแบบเชี่ยรสชาติที่ expect แม่งแม่งตรงกับ expect เป๊ะแล้วแบบต้มยำน้ำใสควรจะเป็นประมาณนี้ใช่คือแม่งแล้วสั่งสี่อย่างใช่หมดเลยโอ้โหวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันที่แบบกินแบบอิ่มเอมมากๆก็ recommend อันนี้ก็ recommend อีกอันนึงแม่งคือถ้าสมมุติว่ามัน above expect ขึ้นมาอีกนิดนึงนะจะติดสวาปามการันตีบอกเลยแต่ว่ามันมันไม่ได้ขึ้นมาก็ประมาณนั้นลองไปกินกันได้ใครผ่านแบบอ่างทองอ่างทองคือจริงๆแล้วอ่ะจังหวัดตรงเนี้ยชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสามจังหวัดเนี้ยกูรู้สึกว่ามันเป็นจังหวัดที่เจ๋งมากเลยนะถ้าใครผ่านแบบขึ้นจะขึ้นนครสวรรค์นะกูแนะนำให้แวะเลยคือแบบอย่างน้อยก็แวะกินข้าวอะไรเงี้ยเลยอยุธยามาก็ดีอ่ะเลยอยุธยามาแล้วก็จอดพักหาข้าวกินโซนโซนนั้นอ่ะว่าของดีของเด็ดเยอะกูยังแบบรู้สึกว่ามีแบบ hidden gem อีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้ไปเจอนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จบทริปนี้ด้วยความมีความสุขมีความสุขมากกับเส้นทางตรงลำปางลำพูนเชียงใหม่อะไรตรงนั้นอ่ะกูแบบโอ้มันเป็นทางเขาที่แบบดีอ่ะดีดีมากๆนะสุดยอดเลยแต่ว่าไอ้ตรงที่ลำพูนเข้าเชียงใหม่มั้งหรือลำปางเข้าเชียงใหม่อ่ะอันนั้นกูไม่ชอบเลยคือแม่งแม่งมีแบบที่จับความเร็วเยอะเกินจนแบบกูปวดหัวกูโกรธกูแบบเอาเลยมึงอยากจะเก็บกูห้าพันก็เอาเลย ประมาณนั้น แบบหงุดหงิดมากแต่ว่าทางหลังจากนั้นอะช่วงที่ลำปางมาตากหรือเปล่าวะเออน่าจะประมาณนี้แม่งสวยแบบสวยแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงที่แบบโอ้ยมีความสุขกับแบบผ่านเขาดูนู่นดูนี่ดีนะดีมากๆยอดเยี่ยมใครไปนี่แวะไปเลยแค่ได้ขับรถผ่านเส้นนั้นนะถ้าใครแบบชอบขับรถนะโหแค่นี้ก็แจ่มมากๆแล้ว ก็ยังไงก็ประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงจะได้ตัดคลิปพักผ่อนนอนพรุ่งนี้ก็นั่งทำงานกันต่อวันนี้สรุปก็คือยังไม่ได้ deploy นะขับรถยิงยาวเดี๋ยวค่อย deploy พรุ่งนี้ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วก็ happy birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆแล้วก็ทริปนี้สรุปแล้วก็คือค่าชาร์จกูไม่เสียเลยสักบาท เพราะว่าไดเวตลอดคือตอนแรกอยากจะเสียตังค์แล้วแม่งไม่กูไม่ได้เสีย <laughs> ช่างมันนะยังไงก็ดูแลสุขภาพบอกไปยังวะเอานะเจอกันพรุ่งนี้นะสวัสดีจ้าครับ Happy Birthday ไปยัง Happy Birthday นะเจอกันพรุ่งนี้ดูแลสุขภาพไปยัง เอ่อดูแลนะเจอกันพรุ่งนี้